ต่อไปนี้แม่นเรื่องพระเจ้าเยซูฟื้นจากความตาย เจ้าเฮยเจ้า บาดเดียววันนี้ เมื่อฮอดตี้พระเยซูบอกไว้ 3 มื้อจะฟื้นคืนมา ฮอดมื้อตี้สามตอนเจ๊ามืด แผ่นดินก็ได้ไหวสั่นสะเทือนไปทุกบ่อนทุกตี้ แล้วค่ำมาพระเยซูนี่ก็ฟื้นคืนมาจากความตาย แล้วปรากฏหื้อสาวกและกุนตังหลายฮ้อยหลายปันเบิ่ง ว่าคืนมาแต๊ พระองค์ได้ฟื้นจากความตาย ได้อยู่ในโลกนี้ 40 วัน ได้บอกกับสาวกกำซ้ายกำขวาว่า อย่าเป๋นตุ๊กข์และกังวลใจ๋เน่อ ในผาสาทพระบิดาของเฮามีอยู่นี่หลายบ่อน ตี้เฮาได้บอกเจ้าและ เฮาจะได้ไปกะเกียมบ่อนไว้สำหรับเจ้าตังหลาย แล้วเฮาจะกลับมาฮับเอาพวกเจ้าไปอยู่กับเฮา เฮาอยู่ตี้ไหน เจ้าก็จะได้อยู่ตี้นั้นเหมือนกั๋น บาดเดียววันนี้พระเจ้าเยซูได้บอกว่า ทุกคนทุกชนชาติเป๋นลูกศิษย์ หื้อเขาจุ่มน้ำในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เฮาจะอยู่กับพวกเจ้าตังหลายทุกจูวัน บาดเดียววันนี้จุนสิ้นโลกนี้แล้ว และพระเยซูก็ได้ขึ้นสู่สวรรค์ ก็ได้จุ่มจื้นและยินดี แล้วได้ย้องยอสรรเสริญพระเจ้า และโมทนาขอบใจ๋พระเจ้าตลอดไป บาดเดียววันนี้อยู่ในโลกนี้บ่มีไผและตายแล้วฟื้นคืนมาได้ มีแต่พระเยซูตนเดียว เป๋นผู้มีฤทธิ์และอำนาจ ตี้ตายแล้วฟื้นคืนมาได้ จุ่งมานับถือพระเยซู ก็จะได้อยู่กับพวกเฮาตลอดไปแลเน่อ ก็อย่างนี้แล้ว